ส่วนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ นักตบลูกยางสาวไทยชุดเนชั่นส์ลีกก็เดินทางกลับถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะท่ามกลางบรรยากาศการต้อนรับอย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ นักวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจำนวน 18 คนนะคะ หลังจากที่ทำผลงานชนะ 1 เกมจากฝรั่งเศส 3-1 เซต แล้วก็แพ้ 3 เกม จากโปแลนด์เบลเยียม แล้วก็ตุรกีในศึกเนชั่นส์ลีก 2025 สนามแรก เดินทางกลับถึงประเทศไทยค่ะ แน่นอนว่าบรรยากาศอบอุ่น มีครอบครัว มีแฟนคลับ ไปให้การต้อนรับนะคะ รวมถึงนายสมพรใช้บางอย่าง นายกสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย ซึ่งนายสมพรเองก็บอกว่าพอใจกับผลงานของทีม โดยเฉพาะนัดสุดท้ายที่ชนะฝรั่งเศสเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวทางที่ดีของทีมไทยที่จะได้นำไปปรับใช้อีก 2 สนามที่เหลือนั่นเองค่ะ
และเราก็เห็นชัดเจนว่าแมตช์สุดท้ายคือแมตช์ที่ 4 ที่เราชนะฝรั่งเศสเนี่ยคือ แนวทางที่เราจะต้องยึดถือปฏิบัติ สำหรับการที่จะเล่นต่อไปในสัปดาห์ที่ 2 และที่ 3 เพราะว่ามันเป็นการเล่นที่มีความสมบูรณ์แบบตามวัฒนธรรมของทีมเราก็คือเล่นอย่างสนุก เล่นด้วยความยิ้มแย้มแจ่มใสเล่นอย่างมีความสุข เล่นอย่างมีพลัง แล้วก็เล่นบนพื้นฐานของความเป็นทีมเดียวกัน
ทางด้านเพียวอัชราพรคงยศกัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยครับยอมรับว่าได้รับความกดดันพอสมควรในการแข่งขันปีนี้แต่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนครับที่ยังคงสนับสนุนส่วนข้อเสนอแนะที่ดีๆเนี่ยก็พร้อมที่จะรับมาเป็นกำลังใจนะครับส่วนข้อติที่เกินกว่าเหตุก็จะพยายามปล่อยผ่านให้เร็วที่สุดนะครับไปฟังเสียงน้องเพียวกันหน่อยครับ
คิดว่าเป็นเรื่องปกติค่ะที่ใครมายืนอยู่ณจุดนี้ก็อาจจะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะก็ เราก็ต้องอยู่กับมันให้ได้อันไหนดีเราก็เก็บอันไหนที่ถ้าเราฟังแล้วรู้สึกว่ามันลบทำให้รู้สึกแย่อันเนี้ยเราก็ต้อง delete ออกให้ไวค่ะเพราะว่าคนหวังดีมีเยอะเรารู้ว่าทุกคนหวังดีอยากให้เรามีผลงานที่ดีออกมาดีอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องรู้สึกขอบคุณค่ะที่มีคน support เราเยอะแต่อันไหนที่อาจจะลบหน่อยอันนั้นอ่ะเราก็ต้องรีบพยายามจัดการกับความรู้สึกจัดการกับ ให้มันไวค่ะหนูว่าอันเนี้ยค่ะสำคัญมากสำหรับนักกีฬาทุกคนไม่ใช่แค่หนูสำหรับนักกีฬาทุกคนเลยค่ะสิ่งนี้แบบสำคัญมากๆ
ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ที่ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะสำหรับเพรียวอัชราพรคงยศนะคะเพราะว่า
ครับ
อยากจะให้ส่งพลังบวกให้กันดีกว่านะคะสำหรับทีมสาวไทยเนี่ยจะเก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องนะคะเพื่อเตรียมทีมในสนามที่ 2 ที่ฮ่องกงก็คือโปรแกรมการแข่งขัน 18 มิถุนายนไทยจะพบกับญี่ปุ่นอันดับ 5 ของโลก 16 นาฬิกาจากนั้น 19 มิถุนายนค่ะจะพบกับอิตาลีอันดับ 1 ของโลกในเวลา 16 นาฬิกาคือ 2 นัดแรกเนี่ยหนักเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะไปเบาลงหน่อยในนัดที่ 3 ค่ะ 21 มิถุนายนจะพบกับสาธารณรัฐเช็กอันดับ 13 ของโลกในเวลา 15:30 น.แล้วก็ 22 มิถุนายนจะพบกับบัลแกเรียอันดับ 19 ของโลกในเวลา 12 นาฬิกาเพราะฉะนั้น 2 นัดแรกนะคะพยายามเล่นให้ดีที่สุดนะคะแล้วก็ 2 นัดหลังก็มีหวังเหมือนกันที่จะเก็บแต้มได้สำหรับทีมวอลเลย์บอลสาวไทยค่ะ
ครับ อืม ครับ